Live สด Live สด
ค่ะสวัสดี
<laughs> สวัสดีจ้าพี่แตงนะครับนี่ อาฟเตอร์ยำ Pattaya นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ Pattaya เปลี่ยนไปนะครับ นานมากที่ไม่ได้มา Pattaya นะครับ ประมาณ1 ปีเต็มนะครับที่ไม่ได้มา Pattaya นะครับ สำหรับใครที่อยากดู
หนึ่งแมท
พี่แตงนะครับ แล้วก็ดุดดิวยำนะครับให้ไปติดตามได้ในเพจ
อะไร นะ
นี้ย้อนหลังได้นะครับ เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะครับ ที่ Live สดอยู่นี้นะครับ
จ้าลูกค้า
แล้วก็ใน YouTube ช่อง SunitJo Travel นะฮะ
ได้ค่ะ
ให้ไปติดตามชมย้อนหลังได้นะครับ เพราะตอนนี้
เจนี่ค่ะ take care คอหมูทอดโต๊ะ71 ค่ะ
พี่แตง แล้วก็ดุดดิว
ลูกค้า
ไม่ได้ยำแล้วนะฮะ จะมีมือยำคือคนนี้นะครับเป็น
ยินดีค่ะ
คนยำนะฮะ นี่ครับ อาฟเตอร์ยำนะฮะ เมื่อวานฝนตกน้ำท่วม พี่แตงเมื่อวานฝนตกน้ำท่วมเป็นไง โดนไหมที่นี่
ไม่โดนค่ะ
ที่นี่ไม่โดนเหรอ
ที่นี่เป็นต้องบอกว่า Pattaya มันจะมีจุดท่วมประจำอยู่หลาย ๆ จุด
รีบเลยเหรอ
มัน Pattaya มันเป็นเนินเป็นแอ่งเป็นคลื่นอย่างเงี้ยพี่ถ้ามาเนี้ยคือแล้วจุดเนี้ยเป็นจุดสูง
จุดสูง
พอจุดสูงปุ๊บก่อนหน้าเนี้ยตรงเนี้ยมันเป็นจุดต่ำทีเนี้ยด้วยความที่มันเป็นฤดูกาลแรกของฝนแมตช์นี้พี่
ครับ
การก่อสร้างในแต่ละปีที่เขาเพิ่มมากขึ้นหรือว่าระบบระบายน้ำท่อน้ำต่างๆเนี่ยที่มันมีขยะมีอะไรก็ตามเนี่ยมาพอฝนตก3ชั่วโมง6ชั่วโมง9ชั่วโมงอย่างเงี้ยมันก็จะไหลมาจากเขาโซนนู้นก่อน
ดีขึ้น อ๋อด้านโน้น
มันจะไล่มาเป็นระลอกเลยพี่ปุ๊บแล้วก็มาท่วมจากเขาเสร็จปุ๊บเข้าสุขุมวิทสุขุมวิทปุ๊บไปสาย3ไปสาย2ไปชายหาดแล้วออกทะเล ในการระบายแล้วอย่างที่เห็นก็คือด้วยความที่เข้าบ้านคนเข้าอะไรก็เยอะแต่ว่า
อ๋อ เยอะมากเลย
ประมาณ2-3ชั่วโมงก็กลับสู่สภาวะปกติแต่บ้านจะไม่ปกติเพราะน้ำท่วมแล้ว
เหรอ น้ำท่วมไปแล้ว
ใช่แล้วเป็นจุดเดิมๆที่ท่วมใช่ไหมคะจุด
ส่วนใหญ่ที่อยู่ไหนครับที่ท่วมที่เจอปัญหา
Pattaya ใกล้จุด Pattaya ใต้จุดชุมชน
ใต้ อ๋อพญาใต้
ใช่พญาใต้พญากลางตามซอยเขาตะโลเขาน้อยอย่างเงี้ยค่ะชายหาดสาย3มันจะมีจุดอยู่ประมาณ
อ๋อ
7-8 จุด
น้ำท่วมท่วมรถเลยเห็นในข่าว
อย่างนั้นพี่หมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างนั้นเลย
ท่วมรถเลย <laughs> หมู่บ้านเลย นะครับ นี่นะ
ลูกค้าด้านหลังมีคิวหรือยังจ๊ะ
แล้วลูกค้าก็มากันแบบนี้นะฮะ
มีแล้วนะคะรับจ้างนะ
นี่เอาพาไปชมอันนี้ก่อน หมูทอดหมูทอดนี่หมูทอดอัตยำ หมูทอดไก่ทอดนะครับ หมูทอดไก่ทอด คนหั่นนี่กินหมูทอดประจำป่ะ <laughs> นี่ครับ
จ๋าบัตรคิวเท่าไหร่จ๊ะ
ครับ
บัตรคิวหมายเลข3กลับมาค่ะเจ้าหน้าที่กี่ท่านคะ สองท่านที่รักษาเชิญโต๊ะหมายเลข3ได้เลยค่ะเชิญโต๊ะหมายเลข3ได้เลยค่ะเจ้าหน้าที่ค่ะลงจานโต๊ะ3 2ชุดค่ะรับออเดอร์
ตรงนี้จะเป็นบริเวณที่
เจ้าหน้าที่ take care โต๊ะ 3ด้วยนะ
ทำไรเดอร์นะครับของอาฟเตอร์ยำเองนะครับแล้วก็ทำไปส่งในเมือง Pattaya ไม่เกิน20 กิโลนะครับนี่เป็นไรเดอร์ของทาง
ลูกค้ามาใหม่น้ำแข็งเปล่าบริการตัวเองนะคะน้ำเปล่าแจ้งเจ้าหน้าที่น้ำอารมณ์หลักสีบิ๊กซีนะจ๊ะที่รัก
อาฟเตอร์ยำเองนะครับ นี่ตอนนี้เขาจะมีนี่ด้วยนะเขาเรียกว่า ทูน่าอาฟเตอร์ยำนะฮะนี่นะครับอย่าลืมเติมพริกบีบมะนาวก่อนทานนะฮะนี่ โอ้ผลิตภัณฑ์สวยงามน่ากินนะสีสันนะครับ เป็นสีแดงสีน้ำเงินนะนี่นะครับ ราคาเท่าไหร่พี่แตง
อีกครั้งหนึ่งพี่ราคาขายทั่วไป69 บาทหน้าร้าน 60 แต่จะบอกว่าประเทศไทยอ่ะปลามันหากินง่ายแต่อันเนี้ยไปไว้สำหรับคนที่อยากกินแบบทูน่าแซ่บๆยำแซ่บๆไปบีบมะนาวเติมพริกแค่นั้นเองมันจะเป็นลักษณะของอาหารผ่านกระบวนการอ่ะพี่
69 บาทครับ ปลาทูน่า อ๋อปลาทูน่าใช่ไหม
ใช
อันเดีย่วกันที่ว่าปลาทูที่แร่ทำซาซิมิป่ะ
อันนี้
คนละแบบ
อันนี้
ไอ้นั่นทูน่ายังไงอ่ะ
อันนั้นเป็นมันอันนี้จะมีเป็นยี่ห้อเป็น skipjack เป็นคนละสายพันธุ์กันอันนั้นจะ
อ๋อ
ทูมันจะมีทูน่าแบบนั้นก็มีแต่เป็นทูน่าตัวใหญ่ตัวโตๆเป็น blue อะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่แต่นี่มันจะเป็นสายพันธุ์ skipjack สายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะใช้
อ๋อ อ๋อคนละแบบ อ๋อ
นะคะ ซึ่งมันก็จะนั่นแหละเดี๋ยวลองทำยำเดี๋ยวจะขายยำทูน่าเร็วๆนี้
ครับ อ่าฮะ
เรียบร้อยสวยงาม
อ๋ออันนี้ไม่ได้แถมน้ำมะนาวนะต้องไปบีบเองหาบีบใส่
ใช่ ซื้อไปหนึ่งกระป๋องบีบใส่พริกป่นก็ได้พริกแห้งก็ได้พริกสดก็ได้
อืม
มะนาวเติมแล้วแต่เปรี้ยวอะเปรี้ยวตามใจชอบแค่นั้นจบ
แต่รสชาติมันจะออกกลางๆใช่ไหมรสชาติมันแค่
รสชาติ รสชาติข้างในใช่ไหมหวานเค็ม
ออกหวานออกเค็ม
หวานเค็มแค่นั้นเอง
ครับ
หวานหวานเค็มเค็ม
หวานเค็ม
น้ำมัน เขาเรียกว่าอย่าไปทิ้งน้ำมันนะผสมไปให้หมด
ๆอ๋อต้องใส่น้ำไปด้วย
ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อยพี่
อ๋ออาฟเตอร์ยำอยู่ที่ปั๊มคานเทคนะครับปั๊มคานเทค
ใช่ค่ะ
Pattaya กลางเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่เดิมนะครับ
ที่เดิมค่ะ
ที่เดิมที่ไหนก็สาขาไหนก็สาขาเดิมเลย
ใช
สำหรับคน่ที่ไม่เคยมานะ
ใช
ดูป้ายนี้นี่
่
search ตามนี้เลย After ยำนะครับ
ใช่ค่ะ after ยำ
search ตามนี้เลย After ยำนะฮะ เดี๋ยวพามาดูยำแล้วกันนะครับ
คิวหรือยังจ๊ะยังเนาะ
โอ้คนกินเพียบเลย นี่อันนี้ยำปู
พี่ได้ถ่ายไข่หมึกไปยังเมื่อกี้ยัง
ย่างเลย
พี่หนูลูก
ไม่เป็นไรพี่แตง
ลูกขอไข่หมึกจานหนึ่ง
อันนี้คือ
ยำปูม้าครับ
ยำปูม้านะครับยำปูม้านะฮะ นี่ยำปูม้าแซ่บๆเลย
อันนี้ของตัวไหนไม่รู้
โอ้นี่แถมมะนาวนี่ทำไมเขาต้องให้ทุกครั้งเลยนะมะนาวเนี่ย พี่แตงบอกว่าเพื่อเวลาลูกค้าต้องการเปรี้ยวจะให้เติม
ใช่พี่ต้อง 13
บีบมะนาวเข้าไปด้วยนะ
ไอ้ตัวไหนอะ
ยำปูม้านะครับ นี่อันนี้เป็นยำแซลมอนนะ ยำแซลมอนนะครับ ยำแซลมอนนะครับนี่โอ้โหน่ากินมากเยี่ยม
โต๊ะสามจบครับ
โต๊ะสามจบ
โอ้โห นี่ของโต๊ะ3นะ ไปแล้วโต๊ะ3นะครับ ก็ยังขายดีเหมือนเดิมนะครับสำหรับอาฟเตอร์ยำนะครับหลังจากที่วิกฤตโควิดรอบ1รอบ2นะครับแล้วก็ รอบ3นะครับแต่อาฟเตอร์ยำไม่ได้หายไปจากไหนนะครับก็คืออาฟเตอร์ยำยังขายแบบระบบออนไลน์นะครับแต่ว่าหน้าร้านนั้นปิดไปประมาณ1 ปีได้มั้งครับเนาะที่ว่า
พี่โจเห็นกุ้งแก้วแช่น้ำปลาแล้วใช่ไหมเคยเห็นแล้วเนาะ
เคยเห็นแล้วแต่มันสวยนะเมื่อกี้กุ้งแก้วสวยมาก
ลูกค้าด้านหลังมีคิวหรือยังจ๊ะ
นี่ครับ
ทานร้านกลับบ้านคะ
แต่ร้านที่ร้านนี่เขาจะแบบปิดเร็วเนาะ
ทานที่ร้านใช่ไหมคะคิวเท่าไหร่เอ่ย
2 ทุ่มก็ปิดแล้วนะครับ Pattaya เป็นเขตควบคุมพิเศษนะฮะ
A002 กี่ท่านคะ
เขตสีแดงนะฮะทำให้ต้องปิดเร็วนะ
5 ท่านนะคะสักครู่ค่ะ
ต้องรีบทำรีบขายนะฮะ
จะได้ ที่รักเชิญโต๊ะ4ได้เลยค่ะเจ้านี่ค่ะ A02 กับ022 กลับมานะคะลูกค้านั่งโต๊ะ4 นะคะ
นี่อันนี้ยำหมูยอหมูอุบลนะครับ
ลูกไม่ได้สั่งรายการเหรอ
หมูยออุบล
ยังไม่ลูกค้า
นี่หมูยอนี่แล้วก็ต้อง มะนาว2ซีกนี่แบบนี้
โต๊ะหนึ่งนะคะ
โต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งโต๊ะหนึ่งไปแล้วโต๊ะหนึ่งนะครับ
โต๊ะหนึ่ง น้องมา
ต่อไปยำอะไร
ยำกุ้งทูโทนครับ
โอ้ทูโทน กุ้ง two-tone
ข้าวเหนียวหมดหอยแครงหมดแจ้งลูกค้าให้ลูกค้าสั่งแกร็บได้นะข้าวเหนียวอ่ะ
กุ้ง two-tone นะครับน้องดูดิวไม่อยู่นะครับกลับบ้านนะครับกลับต่างจังหวัดนะ แต่น้องดูดิวก็ไม่ได้ยำแล้วนะฮะกับพี่แตงนะเขาจะให้น้องคนนี้ยำนะฮะยำแทนนะ เขาบอกรสชาติฝีมือนี่ อร่อยกว่าของพี่แตงยำอีกเนาะเนี่ยครับ การันตีได้นะฮะสำหรับรสชาตินะครับ
โต๊ะหนึ่งจบ
โต๊ะหนึ่งจบค่ะ
โต๊ะหนึ่งหมดแล้วมาแล้วครับโต๊ะหนึ่งนะครับ
พี่โจไข่หมึกคั่วอยู่นี่ค่ะ
อ๋อไข่หมึกเหรอ
จะถ่ายตรงนั้นหรือถ่ายตรงนี้วางไว้ให้ไหม
ได้วางนี้ก็ได้
เอาวางไว้ให้
นี่อย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับพี่แตง
เท่าไหร่แล้วว่าไข่หมึกคั่วดูราคาให้หน่อย
ไข่หมึกนะครับโอ้
คั่ว 309 บาท ไข่หมึกคั่ว
ไข่หมึกคั่ว
ไข่หมึกคั่วทานที่ร้าน309 บาทค่ะ
อ๋อ309 บาท
ใช่ถ้ากลับบ้าน 350
ไข่หมึก มีน้ำยำอะไรบ้างเนี่ย
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มเปรี้ยวเค็ม
น้ำจิ้มเปรี้ยวเค็ม
แล้วก็เลือกน้ำยำได้ล้าหรือไม่ล้า
อ๋ออันนี้ล้าไม่ล้าอันนี้แบบนี้ล้าไหม
ใช่ อันนี้ล้าค่ะ
อันนี้ล้าจะสีนี้
ใช่
แล้วก็มีผักแก้มให้ด้วย
ผักแก้มอันนี้คือไข่หมึกคั่ว
ผักชี แล้วก็
ขายดีพอๆกับกุ้งแก้วเลยพี่เพราะว่าหมึกเราจะใช้เป็นไข่หมึกคั่วเลย
แตงกวา น่ากินเนาะ อันนี้ลูกค้าต้นไหนสั่ง
ต้นไหนคะ โต๊ะหนึ่งครับต้นหนึ่งลงต้นหนึ่งเลยลูกเดี๋ยวไปเสิร์ฟเองไม่เป็นไร
โต๊ะหนึ่งโอ้โต๊ะหนึ่งเอาเสิร์ฟเลยเสิร์ฟเลยโต๊ะหนึ่งนะครับนี่ เมนูหมึกนะครับ
อันนี้ต้นหนึ่งคะ
น่ากินมากเลย โอ้นี่ขนาดวันธรรมดานะลูกค้าดูครับเพียบเลยนะฮะ อาฟเตอร์ยำนะฮะ นี่ขนาดขายวันที่2นะครับหลังจากที่ทางการอนุญาตให้ขายนะ
พี่ค่ะขอช้อนหนึ่งคู่โต๊ะหนึ่งค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้ากลับมาเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ ลูกค้าแน่นนะครับพี่แตงบอกนะฮะถ้าใครจะมาทานก็ ให้มาวันธรรมดานะ ไม่มีวันหยุดนะครับส่วนจะขายตลอดนะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะฮะ อันนี้เป็น Live สดช่วงสั้นนะครับ จากเพจนะฮะ นี่ครับอันนี้จะเป็น หมูยอไข่แดงนะฮะนี่มะนาว2ซีกเหมือนเดิมนะครับ แหมเสียดายไม่เจอน้องดูดดิวนะฮะ นี่ พริกสดนะร้านนี้เป็นพริกสดนะครับ ว้าวน่ากินครับ น่ากินมากเลยอุ้ยสีสัน ต่อไปยำอะไรเอ่ย
อุ้ยเป็นยำกุ้งสุกครับ
ยำกุ้งสุกรอลวกอยู่นะครับนี่เขาจะต้องไปพร้อมกัน2จานใช่ไหม อ๋อจะต้องไปพร้อมกัน2จานนะฮะ ตอนนี้ใช้หอมเยอะมากเลยนะครับนี่หอมแขกหอมจีนนะ นี่ครับ
ไข่หมึกคั่วไม่ล้าหนึ่งกุ้งแก้วหนึ่งโต๊ะสี่
นี่มาแล้วมาแล้ว อันนี้เป็นยำกุ้งนะฮะ เตรียมเลยเตรียมเลยนี่รู้งานนะครับต้องรีบเอามะนาวเตรียมไว้เลยนี่2จานแบบนี้ โต๊ะไหนเอ่ย
โต๊ะ12จบค่ะ
โต๊ะ12จบกันนะครับโต๊ะ12นะฮะโอ้ลูกค้ามาเพียบนะครับ ถ้าใครอยาก สั่งทาง เขาเรียกอะไร ทางออนไลน์นะครับสามารถเข้าไปสั่งได้ในแอปของ After Yum นะครับเขาจะมีให้นะครับสำหรับเบอร์โทรสั่งนะฮะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ นี่ครับ ด้านนู้นจะเป็นทำกลับบ้านนะสั่งกลับบ้านนะด้านนี้นะครับ นี่ด้านนี้เป็นสั่งกลับบ้านนะ
อ่ะรู้แล้ว
ดูบินซะก่อนนี่บินเพียบเลยนะครับโอ้โหขายดิบขายดี บินเพียบเลยนะฮะนี่ดูดิ บินเยอะมากเลยนะครับโอ้โห
หนักไหม เอาทูน่าออกก่อนเจ๊เอาทูน่าออกหมด
เร็วๆนี้นะครับจะมีน้ำยำกับน้ำปลาร้านะ
ไม่ได้เดี๋ยว
น้ำยำกับน้ำปลาร้านะครับ
เอาทูน่าออกเรียงข้างหลัง
จำหน่ายนะฮะสำหรับร้านอาร์เตอร์ยำนะครับ นี่อันนี้เมนูอะไรเอ่ยหมึกเหมือนกันใช่ไหม
อะไรนะคะใครมือเหมือนกันพี่
อันนี้หมึกเหมือนกัน อ๋อนี่มาแล้ว
แบบเดียวกัน
ไข่หมึกมาแล้วไข่หมึกมาแล้วมาไข่หมึกนะฮะขายดีในเมนูไข่หมึก
มาแล้ว
มาส่องดูยำแล้วกันนะครับ
โต๊ะสองเช็คบิลนะคะสักครู่ค่ะ
นี่ โอ้
สวัสดีค่ะเช็คบิลโต๊ะสองนะ
โอ้โห
ช่วยจัดค่ะที่รักจ๋า
เคยยำ3กะละมังไหม
ไม่เป็นไรค่ะ ใช่ครับ
ยังนะส่วนใหญ่ถนัด2รู้ไหมว่าพี่เมื่อก่อนพี่แตงยำ3 4กะละมังอะ
ชอบทานไก่ใช่ไหม
คนเดียวอะ
ถ้างั้นเปลี่ยนมาอยู่นี้ดีกว่า
นี่ครับ
โอเคนี่สวยกว่า
โอ้สีสัน
Enjoy นะขอบคุณนะคะ
นี่หมูยออุบลนะ
ที่รักเขา วางกระเป๋า
น่ากินมาก
ไม่หาย เดี๋ยวจะขโมยเอง
อ๋อแซลมอน เมนูแซลมอน อ๋อเขาจะทำเอาไว้เลยเนาะมันสะดวกนะครับ แค่ปรุงน้ำยำใส่เข้าไปนะ พี่ดูดิวไม่อยู่นะครับพี่ดูดิวไปจังหวัดเลยนะครับกลับบ้าน2 วันนะครับ กลับจังหวัดเลยนะครับพี่แตงแจ้งแล้วนะครับ
โต๊ะสี่นะคะ
เดี๋ยวค่อยกลับมาโต๊ะ4จ้า โต๊ะ4อยู่แล้วโต๊ะ4อยู่แล้ว เนี่ยครับ
เนี่ยวันเฉลิม
ลูกค้ายังเต็มเหมือนเดิมนะฮะ
ขอพริกหนึ่งปั่นครับ
โอ้ที่ร้านนี้ก็จะมีขนมจีนด้วยนะนี่มีขนมจีน มีคอหมู มีไก่นะครับ
ไซส์ใหญ่ มาเนี่ยประมาณนี้เลยเนี่ยแผงนี้หนึ่งอันแล้วก็
พี่ดูดิวกลับบ้านนะครับ2 วันนะ
ซึ่งพอเราวาง
ไม่ไปถ่ายร้านเจเบียร์เหรอมันเป็น มันเป็นที่ที่มีเพลงนะเพลงจะดังมากนะครับเป็น เพลงติดลิขสิทธิ์นะฮะไม่ได้ไปนะครับ
มีขวดน้ำยำไหมหน่อย
ร้านที่เป็นเกี่ยวกับที่มีเพลงนะฮะส่วนใหญ่ยูทูบเบอร์เขาจะไม่ไปกันนะครับมันจะเป็นเพลงนะฮะเป็นลิขสิทธิ์นะนี่ครับ โอ้น่ากินโต๊ะสี่อีกแล้วเหรอ โต๊ะสี่โอ้สั่งเยอะมากมากี่คนนะ นี่เขากำลังจะทำเคาน์เตอร์ใหม่ตรงนั้นนะ ต่อไปเมนูอะไร
อันนี้รอครับ
อ๋อนะครับนี่
อันนี้กี่เซน
มาดูพี่แตงกำลังออกแบบอะไรเอ่ย
แอบก่อนพี่
<laughs> มาทางนี้มาทางนี้ดีกว่า
แอบก่อน แอบก่อน
มาดูหมูดิครับมาดูหมูดูไก่ดิครับ นี
45ได้กี่อัน6ถ้า80ก็น่าจะได้ประมาณ11หรือ12เบียดได้
่
ถ้างั้นเราไป80
อันนี้ส่วนใหญ่กลับบ้านหรือทานนี่ครับเนี่ย
นี่ฝั่งนี้จะเป็นกลับบ้าน
ส่วนใหญ่จะเป็นกลับบ้านเนาะ พี่แตงบอกว่าไอ้นู้นส่วนนู้นทิ้งใช่ไหม
ใช่
ไอ้นู้นทิ้งวันหนึ่งต้องเป็น10
หมู 85 ได้
โลนะ เพราะว่าแกจะเอาให้เฉพาะส่วนที่เป็นเนื้อติดมันนิดหน่อยแต่ส่วนที่เป็นมันเนี่ยที่ติดคอมันเขาจะทิ้งหมดเลยนะ เดี๋ยวขอกินกับข้าวเหนียวด้วยเนาะ
ไม่ตรงนี้มันจะอยู่ดีมันก็ล้นแล้วมันก็จะเบียดมา
<laughs> ถามว่าจะให้พนักงานกินไหมเขาไม่ได้ให้พนักงานกินด้วยนะทิ้งเลย
ลอง center นี้ดิ
แล้วทำไมเขาถึงไม่ให้อ่ะเขากลัวพนักงานอ้วน
เนี่ยถ้า90 มันอยู่นี้ไง ถ้า80 85กำลังดี
ถ้าของทิ้งแล้วคือจะทิ้งเลย
งั้น 85ทีเนี้ยความสูง sizing ของมันเนี่ย
อ๋อถ้าของทิ้งแล้วจะทิ้งเลยเขาจะไม่ นี่ดูดิ เนี่ยทิ้งเลยเสียดายเนาะ จริงๆมันก็สามารถกินได้เนาะแต่ว่าคือถ้าทางร้านทิ้งก็คือทิ้งเลยห้ามเอากลับมากินนะครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่6 6 4 4
ไก่ทอด
24 24
ไก่ทอดนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ต่อแผงอันเนี้ย
75 บาท
24
อ๋อไก่ทอด75 บาท ไก่ทอดนี่75 บาทนะครับ น่ากินมากครับพี่โจอ๋อใช่ใช่ใช่นี่ผมยัง นี่ถ้ามีอะไรนะเขาเรียก ถ้ามีส้มตำนะกระเทียมเหรอ
5
อ๋อเขาต้องโรยกระเทียมด้วยใช่ไหมอ๋อต้องโรยกระเทียมอ๋อแบบนั้นใช่ไหม อ๋อวันหนึ่งก็ได้หลายกิโลกันนะขาย
24 24 24
ยอดขายดีไหม
9 11แต่ถ้านั้นจะได้11
เหรออ๋อ วันนี้วันเปิดวันที่2หรือวันแรกเฮ้ยวันที่2
เอาเปิดมา อาทิตย์ที่สองค่ะ
อ๋อนี่เปิดอาทิตย์ที่2แล้ว อ๋อเปิดมา2อาทิตย์แล้วนะ นี่มาแล้วหมูสามชั้น โอ้เขาทอดข้างหลังนะกรอบๆแล้วยกออกมานะ นี่ครับ
ทีนี้
กรอบจริงๆได้ยินเสียงดิ
ข้างล่างเป็นแบบนี้เลยแล้วก็ขยายเข้ามาอย่างเงี้ย
กรอบจริงๆ
ข้างไซส์เนี้ย ขอสูงไซส์เนี้ย ขอสูงเท่ากับ
ใครไม่เคยมานะครับอาตัวยำนะรู้สึกว่าหลายๆคนก็น่าจะเคยมาแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะมาแล้วไม่ได้ทานเพราะว่าคิวมันจะเยอะนะ ช่วงนี้นะครับก็สามารถมาทานได้เพราะว่าคิวอาจจะ ดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะเมื่อก่อนนี่ต้องรอกัน2-3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงนะครับ
มันจะวางได้สี่โซนถูกไหม หนึ่ง
ตอนนี้เป็นโซนกลับบ้านนะนะครับ
เอาคนก็จะน้อยลง
ลูกค้าสั่งของ
ใช่
นี่
เต็มไปเลยดีกว่าไม่เป็นไร
อันนี้สั่งกลับบ้าน นี่แยกน้ำยำให้ใช่ไหม
พอนี้ขึ้นอันนี้ขึ้นเต็มแบบ
แยกน้ำยำให้นะครับ ถ้าสั่งกลับบ้านนี่ก็จะเป็นน้ำยำต่างหาก
1.41ครับ อันนี้เขาฉลาด
นี่น่ากินมาก
มีนิดนึงแต่ไม่เยอะก็มันจะขึ้นมาถึงแค่นี้แล้วก็มีเพิ่มความสูงประมาณเนี้ย
นี่พอลูกค้ามาก็จะมา สั่งออเดอร์ด้านนี้นะครับ แล้วก็หาโต๊ะนั่งนะ
ใส่เวอร์
ใช่ค่ะ แฮมมีคำถามสีดำหรือสีแดง
นี่ยำปูม้าใช่ไหม
ใช่ค่ะยำปูม้าปลาร้า
ยำปูม้าปลาร้า ยำปูม้าปลาร้านะ อันนี้เขาเขียนอะไรไว้เนี่ย
อ๋อไว้แปะค่ะวันนี้ยำรวมเวอร์ยำแซลมอน
รวมเวอร์แซลมอนจะมีเขียนกำกับไว้ อ๋อนี่เขียนกำกับไว้หมดเลยกันลืมกันหลงให้ลูกค้าได้จำได้ด้วยเวลาส่งอ๋อ
ถ้าตัวนี้ work อ่ะมันจะถูกไป
น้ำยำก็เหมือนกันด้านนู้นนะเหมือนกับฝั่งนู้นเลยนะฮะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมอยู่ที่อาฟเตอร์ยำนะฮะบรรยากาศ ยามเย็นนะฮะหลังจากช่วงโควิดนะครับ ได้ผ่อนปลนให้สามารถนั่งทานที่ร้านได้นะครับก็ได้มา Live สดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผ่านช่อง เพจดังร้านเด็ดสตรีทฟู้ดนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามชมต่อในช่อง YouTube นะครับ SunitJo Travel นะฮะ นี่ครับ
ที่
ก็ถือว่ามานั่งได้นะ สามารถมานั่งทานได้อยู่นะครับช่วงนี้นะครับ
โอเค
ก็รอไม่นานนะรอไม่นาน
แล้วก็ขยายไซส์
นี่ครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวกลับมาที่ออฟฟิศได้เลยก็ได้
พี่แต่งก็กำลังเตรียมงานเนาะ
แล้วก็ ไม่กี่วัน
นี่ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ก็คือแบบว่า จะแน่นตลอดนะสำหรับตรงนี้นะครับจะไม่ได้หยุดเลยนะแต่ช่วงนี้ ยำออกไวมากนะครับลูกค้าก็กินนะแล้วก็โต๊ะใหม่ก็มาใหม่แล้วก็
มันจะอยู่ประมาณเนี้ย
จะเริ่ม
ปลาร้า มันอาจจะ
ดูลูกค้าด้วยครับดูลูกค้าด้วย
รูปร่าง ลอง
น้องดูลูกค้าด้วยเขา
ลูกค้ารับนะครับ ลูกค้าขออนุญาตนะคะ ได้ครับ
ขอช้อนด้วยขอช้อน นี่เมนูมาแล้วครับต่อไปยำอะไร
ยอไข่กุ้งสดแซลมอนครับ
ยอไข่กุ้งสด โอ้นี่เป็นตัวหลักเลยนะ หอมหัวใหญ่นี่จะเป็นตัวรองจานนะฮะ บางคนไม่กินก็เคลียร์ออกได้นะครับแต่บางคนก็ ชอบทานนะเขากินมันก็จะหวานๆนะสลับ
เหมือนกันเลย แล้วยก
เขาเรียกหอมแขกหรือเปล่าเนาะหอมจีนนะ
เรียบร้อย
โหเก่งมากครับนี่ทำเองเลยเนาะ
เอา2 ชิ้นก่อน กุ้งสดแซลมอน
กุ้งสดแซลมอน
เมื่อกี้กี่เซนนะ กี่เซนนะ เด็กๆ
พริกสดนะครับ
จ้าบ
กุ้งสด นี่เสร็จแล้ว
จ้าบอยู่ไหนอะ
เสิร์ฟมะนาวด้วยเสิร์ฟมะนาวด้วยแน่ใส่มะนาวเข้าไปนะฮะ
จ้าบไปห้องน้ำครับ ลองยกตรงนี้มาวาง
กุ้งเด้งมาก
มันจะทีไหม
กุ้งเด้งมากเลยน่ากินนะ นี่ เวลาเสิร์ฟนี่ก็จะต้องรอ2จานพร้อมกันนะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะ
โต๊ะ9นะคะ
ครับผม
โต๊ะเก้าโต๊ะเก้าเสร็จแล้วโต๊ะเก้านะครับ รับหิ้วไหมเหรอไม่ได้รับหิ้วครับผมมาถ่ายอย่างเดียวครับ
จะเดินเข้าเดินออกยากไหมเนี่ย
ถ้าใครอยู่ Pattaya นี่จะมีสั่งทางไรเดอร์ใช่ไหมไรเดอร์ของ After Yum นะครับรัศมี20 กิโลสามารถ
รู้แล้ว
สั่งได้ในเพจ After Yum นะครับ
85 กับ 80 มาอย่างละตัวก่อน
นี่แซลมอน
เป็น85 กับ 80 มาอย่างละตัว
สีสวยจัง แซลมอนสีสวยจังสดสด ลายสวยเลย นี่ดูดิ โอ้โห
โต๊ะเก้าจบนะคะ
สีสัน
ก้าวจบ
ตกเก้าตกเก้าตกเก้าไปแล้ว
จ้าไปไหน จ้าไปห้องน้ำครับ นัดอ่ะ นัดหยุดค่ะ ตรงอันเนี้ยถ้าอันนี้มาวางตรงเนี้ยมันจะลำบากในการแพ็คของกับอันลูกค้าไหม
โอเคครับ ด้านนี้เป็นปั๊มคาลเท็กซ์นะครับ
มันติดอะไรไหม
นี่ปั๊มคาลเท็กซ์ตรงนั้นเป็นสนามมวยเนาะสนามมวยนะฮะ
ไม่ติดนะ ไม่ติดเนาะแล้วถ้าตัวเนี้ย
แม็กมวยไทยนะถ้าใครรู้จักแม็กมวยไทยนะฮะอยู่ตรงข้ามกันเลยนะ
ถูกเลื่อนเข้าไปข้างใน
ปั๊มคาลเท็กซ์พัทยากลางนะฮะ
มันลำบากใช่ไหม
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับร้านอาฟเตอร์ยำนะฮะเดี๋ยว ติดตามต่อนะครับใน
ทำโต๊ะเพิ่มขึ้นมา
ช่อง YouTube นะฮะ YouTube SunitJo Travel นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาชมกันต่อนะครับพรุ่งนี้ยังอยู่นะครับกับร้าน
โต๊ะใหม่
เด็ดๆ Pattaya นะครับติดตามชมว่าผมจะไปร้านไหนบ้างนะครับ
60 80อีกหนึ่งตัว
สวัสดีครับ
ทำโต๊ะใหม่ตัวหนึ่ง เผื่อได้มา